เรามาดูการบ้านกันนะครับ ก่อนอื่นนะ เปิดเอกสาร Homework PHP Mathematics ขึ้นมาก่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกไฟล์แล้วก็ Save As เพื่อที่จะเอารูปภาพนะครับไปใช้งาน มาที่ Desktop นะครับผม เซฟไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า php _math 2โอเค แล้วก็เซฟ เป็นเว็บเพจ แบบนี้ กดเซฟ จากนั้นก็มาดูนะครับที่ Desktop ของเราจะมี php math 2 อยู่นะครับ แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Homework ตรงนี้นะครับ เห็นว่าตอนนี้นะครับก็จะมีพวกรูปภาพต่างๆ ซึ่งเราจะเอารูปภาพพวกนี้แหละไปใช้งานกันนะครับทำข้อสอบทำการบ้านทีละข้อกัน มาดูข้อแรกกันก่อน ข้อแรกคือตัวนี้นะครับ ผมคัดลอกไฟล์นี้นะครับ รูปภาพตัวนี้นะครับ ไปไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าโฟลเดอร์ dev www นะครับ แต่ของเราจะตั้งชื่อว่า appserv slash www ใช่ไหมครับ แต่ของผมจะอยู่ตรงนี้ วาง จากนั้นผมสร้าง เข้าโปรแกรม Dream นะครับ แล้วก็สร้างเอกสาร HTML ขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วเรามาดู ก่อนว่าสูตรตัวนี้ว่ายังไง สูตรตรงนี้เขาให้หาพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปนี้โดยที่เรารู้นะครับ เรารู้ระยะ B และเรารู้ ระยะ h สองค่านี้ เพราะฉะนั้นสูตร area พื้นที่เท่ากับ1ส่วน2คูณ h คูณ b โอเคนะครับ เมื่อ b คือความยาวตรงนี้ ตอนนี้ตัวอย่างกำหนดเป็น 13 เซนติเมตร ความสูงกำหนดเป็น 5 เซนติเมตร เพราะฉะนั้น area เท่ากับ 32.5 ถูกไหมครับ เราจะลองเขียนโปรแกรม โดยนะครับ ที่ฟอร์ม เลือก text field กดโอเคผ่านไปก่อนนะ ตอนนี้ text field เขาต้องการกี่อันครับ กี่ตัว มันต้องรับค่าตัว h กับตัว b เข้ามาใช่ไหมนะครับ เราก็ รับมาตัวหนึ่งรับมาอีกตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีปุ่มไหม มีปุ่ม ปุ่มหนึ่งตรงนี้ใส่ลงไปตรงนี้ แล้วก็มีรูปด้วย มีรูปด้วย การที่จะเอารูปมาใส่ข้างบนนี้นะ ถ้าเรามาคลิกตรงนี้ เราจะใส่รูป เราก็จะเห็นว่ามันอยู่ข้างในกรอบเส้นประ สีแดงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะมาคลิกตรงโค้ดนิดนึงนะครับ แล้วก็มาดูตรง body กด Shift Enter Shift Enter Shift Enter มันก็คือขึ้นเครื่องหมาย BR นั่นแหละนะครับ หลังจากนั้นกลับมาที่ Design ก็จะเห็นว่ามันขึ้น Enter มาให้เราแล้ว เราพร้อมที่จะใส่รูปภาพ จากนั้นคลิกที่ Common เลือกที่รูปภาพ ใส่รูปภาพเข้ามา 1 อัน กดโอเค ได้รูปภาพเข้ามาแล้ว จากนั้นกด ติ๊กเส้นปะสีแดง เปลี่ยน method เป็น method get นะครับ action คือ home work underscore 01 php นะครับ จากนั้นตั้งชื่อ text ตัวนี้นะครับ text ตัวนี้ให้สอดคล้องกันกับรูปนี้ก็คือค่า h กับค่า b เราก็อาจจะเขียนข้อความ h ไว้ข้างหน้าแบบนี้ h semicolon ให้รู้ว่าเนี่ยกำลังจะกรอกค่า h และก็ค่า b กรอกตามนี้ ติ๊กลงไปตรงนี้นะเปลี่ยน text field ชื่อของมันเป็น h เปลี่ยน text field ของตัว b เป็น b โอเคนะ สิ่งที่เราต้องตรวจสอบก็คือนะครับ เราจะต้องนะติ๊กตรงเส้นปะสีแดงนี้นะครับ แล้วก็เลือกดูว่ามันเป็น homework underscore 01 php หรือไม่ และ method เป็น method get หรือไม่ถูกต้องนะครับ เพราะตอนนี้เราใช้ method get จากนั้นคลิกลงไปที่ text field มั่นใจว่าชื่อ h กับชื่อ b โอเค จากนั้นคลิกไฟล์ save save ชื่อว่า homework underscore 01 html อันนี้เป็นฟอร์มในการที่จะกรอกค่า แล้วกรอกค่าเสร็จปุ๊บก็ส่งไปที่ method ที่ชื่อว่า method homework 0 underscore 01 php ซึ่งจะเป็นตัวประมวลผลนะครับ จากนั้นเราก็คลิกนะครับ คลิกมาตรงนี้ก็ได้ new นะครับ new project ขึ้นมาเป็น php ก็ได้นะครับนะจากนั้นจะเห็นว่าอันนี้โค้ดก็เขียนให้แบบนี้ เราก็เขียนลงไปตรงส่วนของ body ตรงนี้นะครับ ตรงส่วนของ body ตรงนี้ ว่าอะไร ว่า h เท่ากับ dollar sign underscore get get เอาค่า h เข้ามา อันนี้อย่าลืมใส่นะครับ เครื่องหมายน้อยกว่าคำถาม php แล้วก็คำถามมากกว่า อันนี้คือเป็นโค้ดของเราจะต้องเขียนไว้ในนี้นะครับ จากนั้นเอาค่า b เข้ามาอีกอันหนึ่ง get เอาอะไรเข้ามา b ครับ จากนั้นสูตรคือ area เท่ากับ1ส่วน2คูณ h คูณ b 1ส่วน2คูณ h คูณ b แบบนี้ ออกคำสั่ง printf นะครับ %f ก็คือเป็นทศนิยมออกมานะครับว่า area เท่ากับ %f เป็นทศนิยมนะ จากนั้นก็ใส่แบบนี้กด save ตรงนี้ title นะเขียนเป็นข้อความก็ได้ว่า homework 1 อันนี้ title นี้มันจะปรากฏอยู่บนเป็น title เป็น เดี๋ยวนะ อันนี้ตั้งชื่อเป็น homework_01.php กด save เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะมีไฟล์ขึ้นมา 2 ไฟล์ กลับมาที่หน้าเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ localhost enter จะเห็นว่าของผมเนี่ยเปิด browse เอาไว้นะครับ ก็จะมี homework_01 ก็คลิกลงไปปั๊บ เห็นไหมครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นกรอกค่า h ตามเขาดูซิ5เซนติเมตร กรอกค่า b ตามเขาสิ13เซนติเมตร ส่งข้อมูลเข้าไปประมวลผล ปั๊บ นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันเข้าไป execute ที่ไฟล์ homework_01.php ถูกไหม ส่งค่า h เข้าไปคือ 5 ส่งค่า b เข้าไปคือ 13 เห็นไหม ดูจากตรงนี้เห็นไหม h คือ 5 b คือ 13 โอเค นะครับ นี่ก็เป็นผลลัพธ์ของการคำนวณ area จะเท่ากับ 32.5 ตารางเซนติเมตร นี่ จบการบ้านข้อที่ 1